พามาชมปั๊มไดโว่โซล่าเซลล์ราคาถูกนะครับผม อุปกรณ์ด้านในมีอะไรบ้างนะครับ เป็นตัวถังนะครับ อันนี้ผมไม่มั่นใจว่าเป็นสแตนเลสหรือเปล่า ก็มีมอเตอร์นะครับผม ซึ่งก็ แปรงถ่านก็ให้มาเยอะอยู่นะครับ หลังจากได้ใช้งานไปนะสนิมก็ขึ้นตรงนี้อยู่ นะครับ ด้านล่างเป็นอย่างนี้นะครับผม สายไฟนะครับ เย่มาก สายไฟเย่มากนะครับผม เป็น สายอลูมิเนียมชุบทองแดงนะครับผม พอใช้ไปสักพักเนี่ยขี้เกลือก็จะขึ้นแล้วมันก็จะพังแล้วก็จะขาดนะครับผม นี่คืออุปกรณ์พวกนิดนึงนะครับผม มีน็อต มีสกรูนิดหน่อย นี่นะครับ นี่หน้าตาปั๊มเป็นอย่างนี้ วัสดุเป็นอย่างนี้นะครับผม โอเค มีอะไรก็สามารถสอบถามได้นะครับผม คลิปนี้ก็มาฝากแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ